ข้าวคาหม้อ
เบิ่งดูครับพี่น้อง เบิ่งโลด มีคุณสมบัติเป็นแม่ศรีเรือนบ่ เบิ่ง นั่งกินบามๆ เฮ็ดหยังครับเนี่ย
หุงข้าว เล็มข้าว
เล็มบ่
เสียดาย
อันนี้คือวิถีชาวบ้านบ่เนี่ย
เสียดายข้าว
ด้วยความเสียดายข้าวเบิ่ง ป๊าดโธ่ แซ่บบ่ครับ แซ่บมื้อเซ็ง กินข้าวกับหยังครับมื้อนี้
มือ
กับเกลือบ่
เด้อ เอาหลายๆ วิดีโอจัดก่อนเลยจ้ะ